สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้อยู่กับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนครับผมวันที่ สามสิบ และที่สำคัญไม่ได้เงินเดือนผมไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเงินเดือนออกนะครับผม แต่เป็นเรื่องการประกาศผลผู้โชคดีครับผมจากกิจกรรม Giveaway ครับผม ห้า Prisma นั่นเองครับผม ห้า Prisma ครับผม นี่ครับก็คือเจ้าปืนกระบอกนี้ฮะ Prisma ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูรูปนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของเจ้า Prisma ให้ดูครับ เผื่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนี่ฮะ Prisma ครับผม ก็เป็นปืนที่ยิงได้ในระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรฮะ reload สิบสาม วินาทีฮะ นะครับผม ก็สามารถยิงได้ในขณะที่โหลดนะครับผม ยิงได้ในขณะชาร์จโหลดนะครับ ก็ยิงได้หมดนะ นะครับผม ก็คือยิ่งไกลยิ่งแรงฮะ ปืนนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเลเวลสูงนี่แรงจัดชัดจริงฮะ ผมมีอยู่แค่สองกระบอกครับผม ยังไม่มีกระบอกที่สามนะก็อยากจะได้อยู่เหมือนกันครับ เป็นกระบอกที่สาม เผื่อจะได้เอ่ออิริบัตมาแล้วเราก็จะได้ใส่ให้มันเนาะ เพราะมันเป็นปืนคู่บารมีของอิริบัตเลยละตอนเปิดตัวนะครับผม ซึ่งแน่นอนฮะ วันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่า Giveaway Win อาร์ วี อาร์ Win ห้า Prisma เป็นการจับครั้งที่เจ็ดของผมเนี่ย ใครจะเป็นผู้โชคดีครับผมอ่ะช่วงเย็นๆนี้ก็อาจจะมีรถวิ่งเสียงดังนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะ ผมอยู่ตั้งชั้นสามนะทุกคน แต่เสียงของรถเนี่ยก็ดังมากๆครับ แหมอยู่ในกรุงเทพก็เป็นประมาณนี้ฮะ อยู่ต่างจังหวัดก็อีกประมาณนึง โอเค นอกเรื่องกันมากมายครับผม ไปดูผู้โชคดีกันเลยดีกว่า ว่าจะมีใครบ้าง ไปดูกันเลย เอาละครับผม ตอนนี้เข้ามาสู่เว็บไซต์การแจกของรางวัล นะครับผม เป็นการสุ่มแจกจากเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คืออันแรกเลยก็คือคัดแยกผู้ใช้ซ้ำกันออกไปนะ อันที่สองก็ใส่แฮชแท็กครับ นะครับ ตามกฎกติกา โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจับกันเลยครับผม คนแรกฮะ ว่าจะเป็นใครครับผม อ้าว นะครับ คนแรกได้มาแล้วครับผม คนสมชายครับผม นะ เช็ค ไอ ดี นะครับผม ขออนุญาตเช็ค ไอ ดี ก่อนนะ ก็เป็นคนไทยคนแรกเลยครับผม เปิดมาคนแรกก็เป็นคนไทยกันเลยแหละ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม นะครับ ก็เช็ค ไอ ดี แล้วนะครับ ผ่านฮะ ไม่ซ้ำกันนะ ไม่ซ้ำกับสองครั้งที่ผ่านมาของผมครับ สองครั้งล่าสุดเนี่ย ถ้า ไอ ดี ซ้ำกันก็คุณก็จะไม่ได้รับรางวัลเนาะ แต่ของคุณผ่านครับ ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันเลยฮะ ว่าจะเป็นใคร มาครับ ตุ๊ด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 ลุ้นฮะ ปั๊บ โอ้โห ชื่ออ่านยากครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นต่างชาติแน่นอนครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม คุณก็ได้รางวัลนะครับผม นะ กุดลักครับผม คุณเป็นคนโชคดีฮะ แล้วก็ได้รางวัลจากผมไป เช็ค ไอ ดี นะครับผม นะครับ ขออนุญาตเช็ค ไอ ดี นิดนึงนะ ว่ามันซ้ำหรือว่าได้มาแล้วหรือยัง เมื่อสองครั้งที่แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรามาดูกันต่อเลย ว่าคนต่อไปนั้นจะเป็นใคร ตุ๊ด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  อื้อหือ ทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วยครับ อ้าว คุณลิซ่าครับผม ก็ยังเป็น เอ่อ ชาวต่างชาติอยู่ดีครับผม ก็คือ นักเล่นเกมต่างประเทศ user ต่างประเทศนั่นเองฮะ นะครับผม คุณลิซ่าครับ น่าจะเป็นผู้หญิงนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม ลิซ่านะครับ แหม ชื่อเพราะเสียด้วยฮะ ก็ขอให้คุณโชคดีครับ แล้วก็นำปืนพริสมาไปใช้ นะครับผม คุณได้รางวัลฮะ มาดูคนต่อไปครับผม ดูซิว่าจะเป็นใครฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย นี่มันน่าคุ้นๆ เจ้าเฟรมครับผม เจ้าเฟรมเดมอนนะ โอ้โห เที่ยวนี้เจ้าเฟรมเข้าวินครับผม หลังจากที่โผล่หน้าโผล่ตามาตลอดนะครับ ในการจับแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะโผล่หน้าโผล่ตามาตลอดครับ ตอนนี้เจ้าเฟรมของเรานั้นก็ได้ของรางวัลแล้วครับผม เดี๋ยวมันคงไปจับใบโม้ครับ อีกหลายรอบเลยแหละว่าได้ของรางวัลนะ เพราะปกติก็โม้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ มาดูคนต่อไปครับผม คนที่สี่ฮะ ว่าจะเป็นใครครับ อ้าว คุณพานุสิทธิ์ครับผม คุณพานุสิทธิ์นี่ขอเช็ค ไอ ดี ก่อนนะครับผม คุณคุ้นว่าครั้งที่แล้วได้แล้วนะ อ่า ขอดูนิดนึงครับ โอเคฮะ ของคุณพานุสิทธิ์เนี่ย ครั้งที่แล้วเพิ่งได้ของรางวัลไป คุณต้องสละสิทธิ์นะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะ ตามกฎกติกาครับผม มาดูคนต่อไปกันดีกว่าครับ อ่า ต้องสละสิทธิ์นะครับ คุณพานุสิทธิ์ โอเคครับผม เอ๊ะ คุณนี้ก็คุณคุ้นไอดีครับผม นะฮะ คุณ ที อาร์ นะครับผม เหมือนกับคุณคุ้นนะ เดี๋ยวผมขอเช็ค ไอ ดี นิดนึงนะ อ๋อ อ๋อ เขาเคยได้ เขาเคยได้รางวัลมาแล้วครับผม ในการจับรางวัล Giveaway ครั้งที่สองนะ ก็เรียกได้ว่าไม่ผิดกฎนะครับผม ครั้งที่สองเนี่ยผ่านมาก็นานมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็ยังอยู่ในกฎกติกาครับผม เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยมันนานมากนะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ คุณก็ได้รับรางวัลไป โอเคครับผม ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับผม การแจกรางวัลนะ สำหรับเพื่อนๆ โอเคครับผม การจับของรางวัลขับผู้โชคดีนั้นก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับสำหรับผู้โชคดีทั้งห้าท่านนะครับผม ก็เอาไว้เจอกิจกรรมดีๆในครั้งต่อไปได้อีกแน่นอนฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับกิจกรรม Giveaway แล้วมาดูกันว่าผมจะแจกอะไร โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ